คึกคักกันทั้งวัด ลุ้นเฮลั่นงวดที่ สิบเอ็ด ชัดๆ ชุดล่าสุดวัดใหม่สี่หมื่น งวดวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ วันที่พวกเรารอคอยกัน ยังไงช่วงเย็นๆเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนจะเด็ดจะปัง แต่สำหรับแนวทางนี้ชุดนี้เข้าต่อเนื่องมาแล้ว สิบ งวดติด และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังชัดๆ ชุดเลขล่าสุดก่อนวันหวยออก เอาเป็นว่าถ้าใครตามข่าวมาตลอด คงพอที่จะทราบว่าชุดตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่น ถือว่าเข้ามาแล้วหลายสิบงวด แต่ที่ต่อเนื่องจริงๆที่ป้าปะลงคลิปให้ตลอดก็น่าจะเป็นสิบงวดติด แต่อย่างไรก็ตามก็มีบ้างที่บางงวดเลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองจะเข้าแค่ชุดเดียวและเลขตัวเดียว แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะบางงวดก็เข้าทั้งสองชุดเลย และที่เด็ดไปกว่านั้นในบางงวดเข้าทั้งสามตัวตรงและสองตัวล่าง อย่างเช่นในงวดล่าสุดงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสี่ เลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองถือว่าปังมาก เพราะมีเลขลอยเด่นและเกาะกลุ่มกันสวยๆทั้ง สองเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์ห้า ส่วนสำหรับชุดของหลวงปู่สุด งวดนี้เข้าเพียงเลขหลักเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ในงวดก่อนหน้านี้ เลขหนึ่งเก้าที่เข้าก็มาจากชุดของหลวงปู่สุดนะคะ ดังนั้นเลขจากอ่างน้ำมนต์ทั้งสองอ่างนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ใครสายเลขอ่างน้ำมนต์ไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นี้ป้าปาก็ไม่ขอพลาดเด็ดขาด ที่จะนำเลขชุดอ่างน้ำมนต์ทั้งสองมาฝากเพื่อนๆทุกคน บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวป้าปะลงไปให้แล้วนะสำหรับงวดนี้ ใช่ค่ะป้าปะได้ลงชุดเลขจากอ่างน้ำมนต์ทั้งสองให้แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นชุดล่าสุดที่ทางท่านพระอาจารย์ได้ถ่ายภาพไว้ให้ก่อนวันหวยออก ซึ่งลักษณะการเกาะกลุ่มของตัวเลขก็จะแตกต่างกันบ้าง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นชุดของหลวงปู่สุด โดยสามภาพแรกถือเป็นชุดที่พระอาจารย์ถ่ายไว้ตั้งแต่วันแรกๆหลังจากทำพิธีเสร็จ ซึ่งก็ลอยเด่นชัดๆทั้ง ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า ส่วนรูปสุดท้ายด้านขวามือสุดก็จะเป็นรูปล่าสุดที่ทางท่านพระอาจารย์เพิ่งถ่ายไว้ก่อนวันหวยออก ยังไงเพื่อนๆชอบภาพไหนเลขคู่ไหนก็จัดกันไป แต่ว่าไปแล้วทั้งสี่ภาพการเกาะกลุ่มของตัวเลขบางคู่ก็ค่อนข้างเหมือนกัน ต่อมาอีกชุดก็จะเป็นชุดของอาตี๋สำเภาทอง ที่ในงวดล่าสุดเข้าตรงๆทั้ง สองเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์ห้า และมาในงวดนี้สี่ภาพแรกในแถวบนก็จะเป็นชุดที่ทางท่านพระอาจารย์ถ่ายไว้หลังจากทำพิธีเสร็จเช่นกัน ซึ่งก็ลอยเด่นชัดๆทั้ง หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด แล้วก็เก้า ส่วนสำหรับสองรูปในแถวล่างก็จะเป็นรูปที่ทางท่านพระอาจารย์เพิ่งถ่ายให้ก่อนวันหวยออกเช่นกัน แต่ว่าไปแล้วภาพสุดท้ายเลขสามตัวเกาะกลุ่มกันค่อนข้างชัดเจนและสวยงามมาก สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองจับคู่กันเองนะคะ ของแบบนี้แล้วแต่ดวงจริงๆ แต่ที่แน่ๆเลขในอ่างทั้งสองนี้หรืออ่างใดอ่างหนึ่งมีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊ะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่าอายุร่วม เก้าสิบแปด ปี ที่ตอนนี้ทางวัดใหม่สี่หมื่นกำลังดำเนินการบูรณะอยู่ แต่เนื่องจากพระอุโบสถหลังเก่ามีอายุที่ค่อนข้างมาก ส่งผลให้ทั้งภายในและภายนอกพระอุโบสถบางส่วนผุพังไปตามกาลเวลาดังนั้นในการบูรณะจึงจำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาล เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัดที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้ป้าป๊ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ